ครับสวัสดีครับ มาเก็บ ผลไม้ป่าครับ ผลไม้หายากครับ เก็บลงมาเต็มเลยครับ เยอะครับทั้งต้นนี่เต็มต้นเลยครับ ก็เอาไม่ได้ครับมดเยอะมดเยอะจัด เอาแค่นี้แหละครับ ก็ นับวันเริ่มจะหายากแล้วนะครับ เริ่มหมดไปแล้วครับ นี่ครับต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ลูกอีกตัวหนึ่งครับอยู่ด้วยกันเลยครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเต็มเลยครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น แถวบ้านเขาก็เรียกต้นข่อยนะครับ ต้นข่อย นี่ครับลูกข่อย ก็ จะหวานครับ จะไม่ฝาดไม่อะไรเลย จะเป็นรสชาติหวานอย่างเดียวครับ แต่ว่า มันจะ กินแล้วมันจะเลี่ยนๆครับ รสชาติมันจะเลี่ยนเลี่ยน กินลูกแรกลูกสองไม่เป็นไรครับกินลูกต่อไปนี่ เริ่มแล้วครับเริ่มจะเลี่ยนครับ จะอ้วกแตกครับ ก็ผลไม้สองอย่างอยู่ด้วยกันเลยครับ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ต้นเห็นไหมครับต้นอยู่ติดกันเลยครับ ตัวนี้ลูกเต็มต้นครับ มีแต่ต้นผลไม้กินได้เลยครับผลไม้ป่า ก็ขี่รถผ่านไปผ่านมาก็มองเห็นก็ลงมา เก็บดูครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ เกือบเท่านิ้วมือครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวลองกินดูครับหวานไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ หวานครับ หวานดีครับ ไปครับได้แล้ว เดี๋ยวเดินกลับ หวานอยู่ครับ ไม่ฝาดครับ เพราะว่าปกติมันจะฝาดนะครับ แต่ต้นนี้ลูกมันใหญ่มันเลยไม่ฝาดครับ ครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ